ก็สำหรับFinal EP ที่จะรับชมต่อไปนี้นะครับ อยากให้ทุกคน enjoy ไปกับมันเลย เพราะว่า EP นี้เท่าที่ผมก็ไม่เคยดูนะ รู้แค่ spoil มาว่าแบบมันค่อนข้างน่ารักมาก แล้วก็มีความโรแมนติกค่อนข้างเยอะ ก็อยากให้ทุกคนฟินไปด้วยกัน แล้วก็มีความสุขไปด้วยกัน และมันจะมีข้อคิดของบทสรุปในเรื่องนี้ที่ดีๆ อยากให้ทุกคนตั้งใจดูมากๆครับ
ครับผมนะฮะอ่ะทิ้งท้ายนิดเดียวแล้วกันพี่เป๊ปซี่ครับมีอะไรฝากบอกแฟนๆของซีรีส์เรื่องนี้ครับผมก่อนได้ดู Final EP ครับเชิญครับ
ยังไงต้องขอบคุณทุกคนมากกว่าค่ะที่สนับสนุนแบบน้องๆกับซีรีส์เรื่องนี้เนาะแล้วก็ตั้งแต่ตอนแรกที่เราทำกันอ่ะมันเป็นความตั้งใจดีจริง ๆ ที่อยากให้ซีรีส์มันเยียวยาทุกคนด้วยอ่ะเพราะเราเชื่อว่าแม้ทั้งน้องๆนักแสดงทุกคนอ่ะก่อนแสดงเรื่องนี้ก็ได้รับการเยียวยาจากแฟนคลับทุกคนมาตลอดเหมือนกัน แล้วเรารู้สึกว่างานชิ้นเนี้ยพอมันออกมาทุกคนก็อยากให้เยียวยาแฟนคลับเช่นกันค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะและนี่คือนักแสดงนะฮะรวมถึงผู้กำกับครับจากแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ SweetToothGoodDentist เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพเป็น